ตอนนี้กินซะก่อนจังมีแห้งว่าซั่นคะแนนบ่กินบ่มีแห้ง
มาอีกแล้ว
ขอบคุณเจ้าตับ
หาคน ถ้าเด้อนางสะตายจะนางไว้หลายอ่ามันจะหอดไว้ อ่าจ้าเด้อ โอ้ เด้อเป็นภาพนะครับนะครับพี่น้องเนาะ จ้า เด้อ
แม่หาแน่ใจถ่ายวิดีโอแน่บาทหนึงเนี่ย บีบตัวใด เอาก็ได้
เอาไปตุ้มกันมาตุ้มลงมาได้ทั้งหลายเด้อเอามันมันต่อต่อกันไป โอ้ เด้อ ว้าเด้อ โอ้ เด้อ โอ้ เด้อ จ้าเด้อ โอ้ เด้อ
ทักทาย เอฟ ซี เด้อพี่น้องเด้อมาพบกับสองสาวครูบ้านนาคือเก่าตอนนี้กำลังเตรียมงานกฐินพี่น้องถวายกฐิน นักเรียนกำลังลองกอง ตอนนี้กำลังกินอยู่ ภาพบรรยากาศทั่วไป ตอนนี้กินซะก่อนจังมีแห้งว่าซั่น
เอาอันนี้ก็มาอีกแล้วแปดเดือนภาษาดีมาอีกแล้วท้องโตอีใหญ่
คะแนนบ่กินหรือว่ามีแห้ง ขอบคุณเจ้าตับ
หาคนใหม่ที่ไว้กระบอกพัง
อันนี้ห่านขายเครื่องหน่อยๆของสาวครูเอง
เออก็มาจากครอบครัวนางมีนา ก็ได้มาประกอบตัวแต่ดี
ภาพบรรยากาศ
โอ้ขอโทษด้วยเป็น
อันนี้ผู้สาวรุ่นใหญ่
เออเพิ่นว่ายังยังยังบ่ทันมีครอบครัวเพิ่นว่าเออขอโทษเออเอา หายปัญญามีวิชาความคิดสามารถทำชีวิตให้สมคิดมุ่งหวังให้ชีวิตดังปัดเสียงฝ่าบ่ดังเปี้ยงพุ่นละเนาะ
นี่เสี่ยวขอใจดี ย่านข่อยเมื่อย มาเด้อพี่น้องเด้อกาแฟนม โฮงทาน อันนี้บ่แม่นโฮงทานอันนี้ค่ะ
เออ เอาให้โชคๆมันมาหลับๆเรื่อยๆไว้ๆเนาะเออเอาพอได้ให้
ให้เบิ่งภาพบรรยากาศพี่น้อง
อ่าโคศกได้ยำได้กินได้จักหน่อย
โค้งท่านโค้งท่านกระแลมหรือว่าไอศกรีมขายน้ำก็จนบ่อยากท่านเบิ่ง ภาพบรรยากาศพี่น้องยังบ่เข้าสู่พิธี
เอา พี่น้องลูกหลานเฮาเนาะ
ส่วน
อย่าสู้นางตากแดดเด้อเดี๋ยวศาสนาเฮามันฮ้อน
ส่วนฝั่งนี้ กาแฟนม อันนี้โฮงทานกาแฟนมอันนี้เต็มตุกใหญ่ๆนี่
เออเขาฮ้อนเออจะมาว่ามาบุญกฐินมาโม่มาท่ามาเพิ่นเด้อฮ้อนเนาะ
จนบ่อยากจนบ่อยากท่าน
ฮ้อนมา
ภาพบรรภาพบรรยากาศม่วนคัก นางสาวบุญ ภาพบรรยากาศ ภาพภาพบรรยากาศจะแม่นคือคืนคัก มาเด้อพี่น้องเด้อมาเอาบุญอยู่บ้านสองนครไกรสอนแขวงสะหวันนะเขต นี่ นะ <laughs> บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น ฟังนี่ฟังนี่เขาจีใช้หลายๆในนุ่มหาบ่หวานได้ มีแต่ผู้สาวพี่น้องมาขายข้าวจีข้าวจีใช้นม นี่ยิ้มละลอยิ้มละลอว้าว อืมผู้บ่าวผู้บ่าวน้อยผู้บ่าวน้อย ภาพบรรยากาศพี่น้องอันนี้พวกท่านกับเปียกพอดีได้กินข้าวยังไง ให้เห็นเบื้องหลังของแม่ครัวก่อน แม่ครัวอิ่มก่อนจังอัน แต่เฮ็ดโฮงทานจังมีแห้งเวลา ฟ้าแถวนี้ก็ม่วนเด้อพี่น้องเด้อ ขอเห็นเบิดขอเห็นเบิดว่าไผกินหลายไผกินหน่อย สองคนน่ะตั้งให้หน่อยๆเด้อสองคนน่ะเด้อย่านก็เจ้าหิวกล้องบ่ได้นะ
ครอบครัว ไปเป็นว่าเนาะเออเรียกว่าที่ไฟ
ผู้สาวพี่น้องผู้สาวผู้สาวบันศอกมาเด้อนี่ฮะ ภาพบรรยากาศ ภาพบรรยากาศอยู่เทิงวัดพี่น้อง ไปนะลูก พี่พี่พี่มองมวนพี่พี่ พี่ <laughs> พี่มองมวนพี่ เข้ากลางเหรอ คะแนนไพ่อย่างงามได้ยิ้มเด้อ ยัง เฮ้ย